การไปเล่นอาเซียนเนี่ยมันคือการที่ไปเล่นในลีกที่มันง่ายกว่าเรา แล้วก็มันจะดีจริงเหรอ
อืม
กลายเป็นว่าชั้นลีกของฉันต้องมีนักเตะไทยเพื่อเป็นแกนหลักของทีม
อืม เออ
มันก็ดูเป็นเรื่องน่าภูมิใจไม่ใช่เหรอวะ
I am แฟนบอล Podcast
สวัสดีคุณผู้ฟังครับผม ต้อนรับเข้าสู่ I am แฟนบอล Podcast นะครับผม วันนี้นะครับ เปลี่ยนไปจากคนเดิมนะครับ แต่เพิ่มเติมคืออัดใหม่นะครับผม เพราะว่า ตัวนั้นน่าจะไปโดนกักกันอยู่
คือเมื่อวานอัดไปแล้ว
อัดไปแล้ว
แล้วยังไงขึ้น เกิดอะไร
กลับบ้านนอนสบายใจวันนี้ โอ้โห ชิลๆเลยนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
ไฟล์ไฟล์เสีย
<laughs>
วันนี้ I am แฟนบอล Podcast ก็เป็นคุณต่อนรนองนะครับกับผมตูเต้รับหน้าที่นะครับ
เออ ครับ
และที่สำคัญเลยคืออย่างที่คุณเห็นวันนี้อาจจะต้องขออภัยคุณผู้ฟังที่ฟังผ่านทาง Spotify นะ หรือว่าฟังแต่เสียงนะ
อืม
มันอาจจะดูน่ารำคาญไปหน่อย
ทำไมอ่ะ
มันก็จะอู้อี้อู้อี้หน่อย เสียงจะเหมือนแบบคนพูดในแบบพูดในขวดอะไรเงี้ย
<laughs> อืม ก็คือบอสของเราเขาบอกว่าอยากให้เราเป็นสื่อกลางนะครับ
อืม ครับ
รณรงค์ในการใส่หน้ากากโอ้โห
ยอดเยี่ยม
ช่วงนี้อันตรายมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
รณรงค์ให้ใส่หน้ากากเข้าหากัน
อืม
แล้วก็จริงๆเราควรอยู่ห่างกันสองเมตรนะ
อ่ะ ใช่ เราก็ต้องวัด
เพราะว่าเมื่อเช้าผมเห็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นนายแพทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขศึกษา บอกว่ามีคนถามคำถามว่าการมีเพศสัมพันธ์จะทำให้ติดกันไหม
เขา
เขาบอกว่าถ้าคุณมีเพศสัมพันธ์ห่างกันสองเมตร ไม่ติด
มันจะมียังไง ท่า เอ่อ ท่าไหนวะ
<laughs> ต้องยาวขนาดไหนอะลองคิด <laughs>
<laughs>
แต่เอาเป็นว่าดูแลตัวเอง
ทุกวันนี้ก็หลอนตัวเองว่ากูติดหรือยังวะ
เออ นะครับ
นะฮะ
แต่อยากได้ความอุ่นใจก็ลองติดต่อไปทาง iWow แล้วกันนะครับ ประกันภัย iWow ซื้อประกันวันนี้มันต้องว้าว ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรานะครับ แล้วก็ตอนนี้มีประกันโควิดอยู่ หลายๆที่คุณอาจจะเห็นแล้วว่าเริ่มมีบางที่ที่เริ่มปิดแล้ว คืออาจจะไม่ให้ซื้อแล้วอ่ะ คือเปอร์เซ็นต์มันเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่เอาเป็นว่าลองโทรไปที่
อาจจะเจ๊งกันได้เลยทีเดียวนะฮะ
iWow ดู
ครับ เบอร์อะไรฮะ คุณตูเต้
ซ้ายมือที่คุณเห็นอยู่เลย
ขึ้นแล้วนะฮะ ตรงนี้ตรงนี้ฮะ
ขึ้นแล้วนะครับพอสไว้ไปโทรก่อนแล้วกลับมาฟังต่อก็ได้นะครับผม
ครับผม
เอาล่ะคุณผู้ฟังครับ วันนี้ I am แฟนบอล Podcast ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง เพราะมีเรื่องราวน่าสนใจหนึ่งเรื่องเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยนั่นคือการย้ายตัวของหนึ่งในนักฟุตบอลที่ค่อนข้างเป็นเขาเรียกอาจจะถ้าพูดจริงๆเขาก็เป็นเหมือนหนึ่งในสตาร์ของวงการฟุตบอลไทย
อืม
นั่นคือพี่เอ็มอนาวินจูจีน
ครับผม
ล่าสุดเขาก็ทำการย้ายตัว
ครับ
เข้าสู่ลีกมาเลเซีย
ใช่
เป็นลีกสูงสุด
ครับผม
ซึ่งถ้านับจริงๆเป็นคนไทยคนที่สองของในยุคใหม่นี้นะ
เพราะว่ามีนฤพนพุทธซ้อน
คนแรกนี่มีใช่ มีนฤพลวายตอนประมาณต้นฤดูกาลไป
อ่า
อันนั้นเขาไปอยู่มะละกา
นฤพนวายนี่คือ
คนเดียวกันนฤพลพุทธซ้อน
อ๋อ นามสกุล
นฤพลวายนี่คือเขาเขาเป็นชื่อกลางไงเขาเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ
อ๋อเหรอ อ๋อ
นฤพลวายพุทธซ้อนอ่า
วายพุทธซ้อน โอเค
อ่าถ้าเป็นนฤพลวายพุทธาอันนี้จะเป็นคนไทยละ
พุทราจะเป็นผลไม้เป็นเนี่ยแหละ
<laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวก็โดนด่าอีก
นฤพลอยู่ทีมอะไรนะนฤพล
นั่น นฤพลอยู่มาลากา
อ่าแต่เอ็มอนาวินนี่เห็นย้ายไปทีมตะลิงปิงอะไรนะ
อ่า ไม่ใช่ เปตาลิงจายาเอาซะไม่มั่นใจเลย
อ๋อ
โอ้ย
<laughs>
ทีมที่พี่เอ็มย้ายไปเนี่ย เป็นทีมน้องใหม่ในศึก เอ่อ ลีกสูงสุดของมาเลเซีย
อื ม
นะครับผม เปตาลิงจายา
อืม
ซิตี้ เอฟ ซี ไม่รู้ทำไมมีซิตี้แล้วต้องมี เอฟ ซี ด้วย
<laughs>
แต่เอาเป็นว่าเปตาลิงจายาซิตี้เนี่ยตั้งอยู่ในกัวลาลัมเปอร์นะครับ
อืมอยู่ในเมืองหลวงนะฮะ
อยู่ในเมืองหลวง แต่อาจจะไม่ได้เป็นทีมใหญ่นัก แต่สุดท้ายก็ขึ้นชื่อว่าลีกมาเลเซียก็เป็นลีกที่เงินถุงเงินถัง อันนี้คุณเคยไปแล้ว
ครับผม
คุณลองเล่าคร่าวๆซิว่า คือไอ้เงินเยอะเนี่ย มันเยอะกว่าเราเยอะแค่ไหนไหม
ของผมเนี่ยคือตอนนั้นไปทำ
อืม
Ari Football Explorer แต่ว่าได้มีโอกาสไปแค่ทีมยะโฮ
อืม อืม
ซึ่งเขาก็เป็นทีมที่เหมือนประสบความสำเร็จสูงสุดแหละอันนั้นมันเป็นทีมของที่เป็นประธานสโมสรเนี่ยเป็นเหมือนมกุฎราชกุมารของรัฐ
อืม เป็นเจ้าของรัฐนั้น
ยะโฮเพราะฉะนั้นเขามีเงินถุงเงินถังที่แบบพร้อมจะ support สโมสรอย่างเต็มที่อ่ะเพราะฉะนั้นได้เข้าไปเห็นในคลับเฮาส์อะไรต่างๆนี่ก็เขาสุดยอดมากแล้วก็ล่าสุดเขาเปิดสนามใหม่ด้วยแบบโหสวยงามมาก
ๆอืม อืม ที่เอาชื่อตัวเองมาเป็นสนามเนี่ย
ๆล่ะ
ใช่
ชื่ออะไร
ก็เป็นชื่อ ชื่อเหมือนชื่อเขาอะเออนะครับ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าหลังจากพอเกิดดีลนี้ขึ้นเนี่ย คนก็เริ่มให้ความสนใจมากขึ้นว่า เอ๊ะ มันเริ่มกลับเข้าสู่ยุคนี้อีกครั้ง
ครับ
วันนี้เราก็เลยเป็นหัวข้อที่ว่าดีหรือไม่นักเตะไทยไปลุยอาเซียน
อืม
ซึ่งเอาในยุคนี้นอกจากสองคนนี้มันมีข่าวของเจ้าตังสารัชอยู่เย็นอีกกับวีลีก
กับเวียดนามใช่ไหมอ่า
ทีนี้เนี่ยในคลิปนี้เราคงจะมาคุยกันถึงอดีตหน่อยว่า เฮ้ย ในอดีตเนี่ยมีนักเตะไทยที่เคยไปเล่นอาเซียน
อืม
แล้วไม่ใช่แค่คนสองคนนะ เป็นหลักสิบเกือบยี่สิบคนน่ะ
เยอะมากครับถ้าย้อนไปในสมัยก่อนเอางี้ถ้าก่อนที่จะหาข้อมูลเนี่ย
อืม อืม อืม
ในตัวคุณเองเนี่ย
อืม
ย้อนกลับไปคุณทันใครบ้างไหมมีมีในหัวบ้างไหมว่านักเตะไทยคนไหนที่ไปเล่นในลีกอาเซียนเนี่ย
ถ้าได้ดูไม่มีเลย
ในหัวคือไม่รู้เลยถูกไหม
ไม่รู้เลยถ้าสมมุติว่ารู้แค่ผ่านๆ พอนึกได้คือซิโก้ เอาแบบว่าความทรงจำแบบจำได้นะ
ที่อ่ะ อืม
ซิโก้ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่รู้สึกจำได้เพราะฟังบทสัมภาษณ์ของสารวัตรเด่นมิตร คือพี่แคมป์
อ๋อ
ตอนนั้นเหมือนเขาไปเล่น
อ่ะ อ่ะ
รู้แค่นี้ที่เหลือไม่มี ไม่มีความทรงจำใดๆเหลืออยู่เลย
<laughs> ซิโก้นี่ไปเวียดนามมากับเอ่อฮองอัญญาลายใช่ไหมอ่าส่วนสารวัตรเดชมิตรนี่ไปรู้สึกจะแทมปิเนสโรเวอร์ของสิงคโปร์
อ่า ฮองอัญญาลาย อืม อืม นะครับผม
ของคุณจะจะมีคร่าวๆแค่สองคนนี้
คร่าวๆแบบเบลอๆเลย
อ่ะ
เบลอๆ ไม่ได้เห็นเขาเล่นด้วย
ส่วนของผมเนี่ยยุคแรกที่เริ่มต้นดูบอลเนี่ยพอดีคุณพ่อได้รู้จักกับโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์แล้วก็ได้มีโอกาสพาผมแล้วก็ครอบครัวเนี่ยไปดูถึงสิงคโปร์
อืม อืม
สมัยนั้นโค้ชง้วนเขาอยู่กับโฮมยูไนเต็ด
โฮมอืม
โฮมยูไนเต็ดใช่แล้วก็ของผมก็จะมีคร่าวๆที่สิงคโปร์จะมีโค้ชง้วนแล้วก็ นึกไปถึงเทิดศักดิ์ใจมั่น
อืม
เอ่อ โค้ชทศตวรรณศรีปาน
อืม
นะฮะ มีถ้ายุคหลังๆมาก็จะมีรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกับสารวัตรเดชมิตร
ซึ่งแปลว่าในรายชื่อที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยลีกเวียดนาม มาเลอินโด สิงคโปร์ หลักๆจะมีประมาณนี้
ใช่
ซึ่งถ้าเราดูแล้วเนี่ยจะเป็นช่วงไทม์ไลน์ใกล้ๆกันหมดเลย อาจจะมีคนบุกเบิกอย่างพี่ตุ๊กปิยพงศ์ซิโก้โค้ชอรรถพลบุปาคม
อืม อืม อืม
โค้ชโย่วรวุฒิศรีศรีมาคะ จะศรีสุภาแล้วเมื่อกี้ โค้ชโชค พิลิป
อ่า
ทุกคนจะอยู่ในไทม์ไลน์ใกล้ๆกัน
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันก็หายไป อ่ะคุณคิดว่าอะไรของการหายไป
ใช่ เหตุผลของการหายไปเหรอ
อืม
ผมรู้สึกว่าลีกไทยเนี่ยมันพัฒนามากขึ้น
อืม
อันนี้คือเหตุผลหลักแหละ
อืม
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าย้อนกลับมาในยุคเก่าๆเนี่ย ลีกฟุตบอลไทยเนี่ยมันไม่บูมเท่านี้มันมือมันคือการเตะกันเองดูกันเอง
อืม อืม
เอ่อ เงินเดือนเนี่ยผมเชื่อว่าอยู่ที่ไม่เกิน สองหมื่น
โอ้โห
สำหรับนักฟุตบอลในลีกสูงสุดด้วยซ้ำนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคก่อนๆเนี่ยนักเตะที่มีความสามารถในระดับท็อปของไทยเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เอ่อ สามารถย้ายไปเล่นที่ลีกต่างประเทศที่มีเงินเยอะ มันเหมือนกับเราไป
ทีนี้มันแปลว่า
ไปเขาเรียกว่าอะไรไปขุดทองอ่ะ
เออเออมันก็จะแปลว่ามันไม่ใช่แค่ เออมันมีเรื่องเงิน
อืม
เรื่องความท้าทายที่ดูที่ดูมากกว่า
ใช่
ความที่เป็นมืออาชีพที่มันดูมากกว่า จำได้เหมือนว่าเมื่อวานบอลมันเล่าให้ฟังว่า
อืม
อ่าในช่วงเวลาที่นักเตะในรุ่นเก่าเนี่ยเนี่ยดัชกรตะวันศรีปานดุสิตเฉลิมแสน หรือสราสรารุสรายุทธชัยคำดี ช่วงนั้นคือเขาอยู่ในเบอร์ที่แบบ top แล้วของเมืองไทย
ใช่ของไทย
แล้วก็ตอนนั้นลีกไทยมันยังเป็นยังไม่ได้เป็นเป็นมืออาชีพเท่านะเวลานี้
อืม
ไม่ได้เป็นไทยลีกที่แบบเป็นทางการแบบทุกวันนี้ เขาก็เลยออกไปเก็บประสบการณ์
ถูก ผมเชื่อว่าเรื่องเงินคือสำคัญสุดอะ ความท้าทายความอะไรต่างๆเป็นเรื่องรอง
อืม
แต่เงินนี่มาอันดับแรกเลย
อืม ทีนี้ช่วงที่กลับกลับหายไป แล้วนักเตะไทยก็กลับมาเล่นแต่ในไทยเนี่ย ช่วงนั้นถ้าสามารถวิเคราะห์ได้นั่นคือช่วงเวลาที่ไทยลีก เงินเดือนพุ่งสูงขึ้น
ถูกต้องฮะ
เออ มันก็กลายเป็นว่าผมว่าหลายๆคนก็จะรู้สึกว่า เออเล่นในบ้านไม่ต้องเปลี่ยนเพื่อนร่วมทีมก็เป็นคนไทยสื่อสารก็ง่ายอาหารการเป็นอยู่การเดินทาง ฉันเกิดที่นี่
อืม
และได้เงินเยอะทุกอย่างก็จบ ทีนี้ไอ้ไอ้การที่อยู่ดีๆมีสามคนที่ทั้งเป็นข่าวและย้ายไปแล้วที่ไปเล่นอาเซียนอ่ะ ในมุมในมุมคุณเนี่ย เหตุผลอะไรที่อยู่ดีๆมันถึงกลับมาอ่ะ
เหตุผลอะไรเหรอ ผมไม่รู้นะว่า เอ่อ ใครเป็นคนที่จะเริ่มติดต่อมา
อืม
แต่จริงๆมันมีในเรื่องของโควต้าอาเซียนด้วยถูกไหม
อืม
พอประเทศไทยเราเองเริ่มเปิดใช้โควต้าอาเซียน
อืม
ที่มาเลเซียเขาก็เห็นเราเป็น เป็น role model เหมือนกันนะเขาก็เริ่มใช้แล้ว
อืม
เอ่อ แน่นอนว่า เอ่อ ด้วยศักยภาพของนักเตะไทยเนี่ยมันสูงกว่าของมาเลอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็มีความต้องการจะดึงตัวนักเตะไทยไป แต่อาจจะไม่ได้ในนักเตะในระดับท็อป
อืม
แต่นักเตะอย่างนฤพนธ์พุทธซ้อนเองเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในท็อปของเมืองไทย แต่ศักยภาพเขา
ก็บีนะ แบบบีบอยอ่ะเกรดอ่ะ
ถือก็ถือว่าโอเค
อืม
แต่พอมันมีเรื่องของเงินเข้ามาด้วยถูกไหมแล้วก็เป็นความท้าทายอะไรด้วยผมว่า
อืม อืม
มันก็สมเหตุสมผลที่ทางสโมสรก็ต้องการนักเตะที่มีศักยภาพมาช่วยอยู่แล้ว ตัวนักเตะเองการย้ายไปก็ได้เงินที่มากขึ้นมีความท้าทายมากขึ้น
อืม
ก็เป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผล
ไอ้เรื่องโควต้าจะเป็นเหตุผลหนึ่ง กำลังมองอีกเหตุผลหนึ่งคือมันอยู่ในช่วงที่เพดานค่าเหนื่อยของไทยมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้วก็
ถูกปีนี้ก็ค่อนข้างเห็น
สวนทางกับมาเลสวนทางกับเวียดนามที่มีข่าวของการลงทุนมากขึ้น สวนกันเนี้ย
อืม อืม
แล้วถามว่านฤพลพุทธซ้อน หรือแม้กระทั่งอนาวินจูจีนเนี่ยเป็นสองคนที่สามารถตัดสินได้ใกล้ๆกันคือ ด้วยค่าเหนื่อยที่เขาเคยรับก่อนหน้านี้
อืมอืม
มันสูงนะ ถ้าถึงระดับอยู่บุรีรัมย์
เออ
อยู่ พี ที ที ระยองอ่ะ
เออใช่
คือก็คงต้องมีหลักแสนแหละ และอยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยต้องลดค่าเหนื่อยตัวเองลง
อืม
แล้วก็ลดเขาเรียกว่าระดับทีมของตัวเองลงเนี่ย
อืม
พอทางเลือกมันเป็นแบบเนี้ย มันเลยตัดสินใจไม่ยาก
อืม
เงินก็ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย อย่างอาถามคุยกับพี่เอ็มตรงๆ
อืม
พี่เอ็มก็พูดตรงๆนะว่าแบบว่าไปเก็บเงินก่อน ก็ด้วยอายุเท่านี้แล้วด้วย
อืม
ทีนี้มันก็จะมีอีกคำถามหนึ่งที่ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องเดียวที่เสียงของคนมันแตกกันก็คือ การไปเล่นอาเซียนเนี่ย มันคือการที่ไปเล่นในลีกที่มันง่ายกว่าเรา
อืม
แล้วก็มันจะดีจริงเหรอ
อืม
ทำไมนักเตะไทยถึงเลือกที่จะไป ไปจนถึงลามไปถึงเรื่องตังอย่างเงี้ย ว่า เฮ้ย คุณมีวีลีกเสนอมาล้านห้า ทำไมไม่ไปเจลีก
อืม
ทีนี้คำถามที่ถามก็คือว่า ไอการตัดสินใจไปเล่นลีกที่ต่ำกว่าด้วยค่าสัมประสิทธิ์เนี่ย มันทำให้เราอ่อนลงจริงเหรอ หรือมันไม่พัฒนาจริงเหรอ หรือมันเป็นทางเลือกที่ผิดจริงเหรอ อ่ะ
ผมอยากจะแยกงี้ คือตอนเนี้ยแฟนบอลชาวไทยพอเราเห็นความสำเร็จของธีราทรบุญมาทัน
อืม
ของเจชนาทิพย์เนี่ย เอ่อ หรือแม้กระทั่งธีรศิลป์แดงดาที่ได้โอกาสกลับไปอีกครั้งนะ แฟนบอลไทยเองอยากจะเห็นนักเตะระดับท็อปของเราเนี่ยได้ออกไปเล่นในลีกที่สูงขึ้น อย่างญี่ปุ่นเป็นใบเบิกทางแล้ว
อืม
พอทีนี้แฟนบอลไทยเห็นนักเตะไทยเราย้ายไปลีกที่ต่ำกว่า มันก็เลยเกิดเป็นคำถามขึ้นมาว่าไปทำไม
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้เกิดเหตุการณ์นี้มานานแล้ว
อืม
แต่ผมมองว่าจริงๆแล้วมันควรแบบแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอะ กลุ่มที่นักเตะระดับท็อปของประเทศเราเนี่ยควรควรย้ายไปลีกที่สูงขึ้น เพื่อเพิ่มศักยภาพของตัวเอง แล้วก็กลับมาช่วยทีมชาติไทยของเราเป็นใบเบิกทางให้กับรุ่นน้องต่อๆไปในอนาคตเพื่อก้าวไปในลีกสูงขึ้นต่อไปถูกไหมฮะ
อืม อืม
แต่มันก็มีนักเตะอีกกลุ่มหนึ่งที่จริงๆแล้วมันอาจจะเลยในช่วงพีคช่วงสูงสุดของเขาไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาเองอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะย้ายไปเล่นลีกสูงสุด
อืม อืม
ลีกที่หมายถึงว่าลีกที่ดีกว่าเมืองไทย
อืม
แต่อันนี้มันเป็นโอกาสของตัวเขาเองที่จะไปทำเงินหรือว่าไปหาความท้าทายต่างๆ
อืม
เพราะฉะนั้นผมมองว่าจริงๆมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่มันผิดแปลกอะไรนะ มันเป็นความเข้าใจได้ว่านักเตะกลุ่มนี้เขาก็เขาก็ต้องทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวเขาเองหรือเปล่า
อืม อืม อีกสองอันที่คิดได้สองเรื่องของ ของของเคสนี้นะ
อืม
เรื่องแรกนึกถึงบทสัมภาษณ์ของเจชนาธิป
อ่าใช่
เจพูดประโยคนึงว่าจริงๆมันเพียงแค่การที่คุณออกจาก comfort zone แล้วก็ไปพิสูจน์ตัวเอง
อืม
อ่าถามว่าการที่ไปเล่นในเวียดนามหรือมาเลมันไม่ได้มันไม่ได้การันตีอยู่แล้วว่าคุณจะเป็นตัวจริงอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า โอเคละลีกมันอาจจะน้อยกว่า แต่สุดท้ายที่ไหนก็ตามที่คุณออกจาก comfort zone ไปเจอสังคมใหม่ๆ ไปเจอโลกใบใหม่ เปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเอง
อืม
ในอีกรูปแบบนึงอ่ะยังไงมันก็เก่งขึ้น
ใช่
อันนี้คือข้อหนึ่งกับข้อที่สองกำลังคิดอีกมุมหนึ่งเหมือนอ่าบราซิล
อือฮึ
ถามว่าบราซิลเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ส่งออกนักเตะเยอะมาก
อืม
มันก็ต้องมีทั้งนักเตะที่เล่นในลีกที่สูงกว่าบราซิล
อืม
และนักเตะที่เล่นในลีกที่ต่ำกว่าลีกบราซิล อย่างเช่นไทยลีก
<chuckles> ใช่
และสุดท้ายท้ายสุดแล้วการที่นักเตะบราซิลประสบความสำเร็จในไทยลีก จนต้องเป็นแกนหลักในไทยลีก มันยิ่งการันตีว่าบราซิลคือของจริง
อืม
ก็เลยกำลังคิดว่าถ้าสมมติว่ามันถึงในจุดนึงจริงๆที่เรามีทั้งการส่งนักเตะไทยไปในลีกที่สูงกว่าอย่างเจลีกหรือลีกยุโรปก็ตาม
อืม
แล้วก็แล้วก็ไปเล่นแบบเป็นตัวหลัก และนักเตะไทยที่ไปเล่นในลีกที่ต่ำกว่าและดันเป็นแกนหลักแบบของลีกจริงๆ
อืม
ที่กลายเป็นว่าชั้นลีกของฉันต้องมีนักเตะไทยเพื่อเป็นแกนหลักของทีม
อืม เออ
มันก็ดูเป็นเรื่องน่าภูมิใจไม่ใช่เหรอวะ
ก็จริงนะ
ใช่ไหม
ใช่
เออกำลังคิดแบบนั้นว่าสมมุติว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งเวียดนามเอาเอาสารัชไปจริงๆ
อืม
เงินเดือนล้านห้าและกลายเป็นสารัชคือเป็นเหมือนซิโก้ในวันนั้นที่เคยเป็นของห้องอัญญาลาย
อืม
และกลายเป็นที่แบบเฮ้ยฉันรักในตัวนักเตะไทย
เออ อืม
ทุกทีมก็ต้องรู้สึกว่าต้องเอานักเตะไทยไปเพื่อแบกเขา
อืม
มันก็เป็นเรื่องน่าภูมิใจนะ
เออ
มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ่อการไปเล่นในลีกที่ต่ำกว่ามันคือ แล้วถามว่าเวียดนามเป็นลีกที่ต่ำกว่าจริงเหรอ ทั้งๆที่ทีมชาติเขาก็ยังดูเหนือกว่าเราอยู่นะเวลานี้
ใช่
ถูกไหมล่ะ
อืม
เออ
โหนี่ผมพอคุณพูดมาอย่างนี้ผมผมคิดไปถึงอนาคตเลยนะ
เออ
รู้สึกว่าถ้าพี่เอ็มหรือแม้กระทั่งนฤพลพุทธซ้อนเนี่ยได้ไปเล่นลีกมาเลเซีย แล้วมันมันทำให้เห็นว่าโหนักเตะไทยที่อยู่ในอาเซียนเองเนี่ยยกระดับทีมของในอาเซียนด้วยกันเนี่ยเออจะแบบคิดไปถึงอนาคตมันตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นนะลีกอย่างลาว
ใช่ อืม อืม อืม
กัมพูชาพม่าอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้เขายังไม่ได้มีโควต้าอาเซียนถูกไหม
ใช่
ถ้าวันหนึ่งเขาเห็นว่าเฮ้ยมาเลทำแบบนี้แล้วมันมันมัน
อืม
work ในลีกของเขาอะ
อืม
แล้วเขาเกิดโควต้าอาเซียนขึ้นมา แล้ววันใดวันหนึ่งเราเห็นนักเตะไทยหลาย ๆ คนแบบกระจายไปอยู่ตาม
เอาลองคิดกันง่ายๆสมมติอีกสองปีข้างหน้า
อาเซียนอะ
ในลีกมาเลสิบสองทีม มีนักเตะไทยสิบคนน่ะ ทีมละคนน่ะ
เออ
หรือเวียดนามแม่งมีแบบเจ็ดคนน่ะ
เออ
มันคือแบบ มันก็กลับกลายเป็นว่า เฮ้ย จริงๆการที่ลีกสูงกว่าต่ำกว่าไม่ได้สำคัญเท่ากับว่านักเตะเราประสบความสำเร็จในแต่ละลีกมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นนะ
ก็จริง
อืม
แล้วมันดีกับตัวนักเตะไทยเราเองด้วยที่ได้โอกาสย้ายไปหาความท้าทายที่อื่น แล้วมันก็
อืม
มันก็น่าจะส่งผลดีต่อทีมชาติไทยของเราเองด้วยนะ
อ่าถูก
ที่เราก็จะมีตัวเลือกเยอะขึ้น
เยอะมาก
ทั้งในประเทศไทยหรือว่าในอาเซียนในโอกาสต่อๆไปเนี่ย
อืมทีนี้มันก็จะสะท้อนกลับมาว่าเอ่อนักเตะของเราพร้อมจริงหรือเปล่า
อือฮึ
มันไม่ใช่มันไม่ได้จบแค่ความคิดแรกว่าลีกต่ำกว่าเลยไม่ไป
ใช่
แต่มันต้องกลับไปสะท้อนอีกคำถามหนึ่งคือไปแล้วประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่า
อืม
นั่นแหละถามว่าในมุมมันไปมันสะท้อนจากคำที่พี่เอ็กซ์เคยพูดว่าแบบว่าเอ่อหลายประเทศอะมันส่งออกนักเตะไปแบบนึกออกปะจริงๆอะเราควรจะพิสูจน์ด้วยด้วยแบบนี้แหละว่านักเตะไทยเจ๋งจริงไหมก็
อืม
ลองไปวัดดูทั้งลีกทั้งต่ำกว่าสูงกว่าถ้าสมมติว่าไปเป็นตัวหลักของลีกต่ำกว่าหมดอะแปลว่าของจริง
ใช่ ใช่
เออก็ของจริงก็แค่นั้น
ก็ถูกนะ
อืมนะครับผมก็เป็นว่าเรื่องนี้หลังจากนี้เนี่ยรอติดตามดีลของสารัชไว้แล้วกันนะครับว่าไอ้ล้านห้าต่อเดือนนี่จะเป็นจริงไหม
ไปไหมเห็นคุณได้คุยกับสารัชอยู่เขาว่าไงนะ
แต่ไม่เห็นมีข้อเสนอเลยนะ <laughs> มีแต่ข่าว
<laughs> เหรอมีแต่ข่าวอ่ะ
หลายทีละเออแต่ถ้าสมมุติว่ามีดีลเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นจริงได้ล้านห้าก็ลองเจียดเจียดมาลงโฆษณาเดี๋ยวจะติดคำว่าสารัชตรงหน้าอกตรงนี้
อืม <laughs>
<laughs> นะครับแต่วันนี้ขอบคุณประกันภัย iWow นะครับผมทำประกันวันนี้มันต้องว้าวนะครับอย่าลืมนะโควิดตอนนี้ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องใกล้ตัวนะครับอยู่ห่างๆโควิดสักสองเมตรจะดีมากตอนนี้
ทุกวันนี้เดินไปกับใครก็ต้องวัดแขนไว้ว่า
โอ้ตายชีวิตนะครับผมเอาเป็นว่าดูแลสุขภาพนะครับทุกคนครับขอให้ทุกคนผ่านช่วงวิกฤตแบบนี้กลับมาปลอดภัยแล้วก็รอวันที่เราจะได้กลับมานั่งดูฟุตบอลกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมกับคุณต่อนะนองลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
อย่ามาใกล้กู สวัสดีครับ I am แฟนบอล Podcast.